สวัสดีนี้เห่ามาด้วยนะวังนิกเกมเป่าตู้ของเราอยู่กับ Three Star God 2 ปะอาคงสมบัติกองกองเลยละกลางเกมนี้มันอยู่ในค่ายของ ซิปเปิลเพย์ว่าปักเบิกไปแล้วก็ auto ไป50ทีว่าเอาทุงมา500กว่าละกลางนาวังนี้ก็มาเล่นเกมนี้อีกแล้ววงกลับมาเพราะ เกมนี้มันแตกง่ายก็เลยอยากจะลองเล่นเอามังมาอีกตัวไหมวะ ไม่มาว่า ลายของมังว่าเกมนี้มัง อ๋อบิ๊กวิ่งไปเลี้ยวแม่บิ๊กวิ่งไปอย่างรวดเร็วเลย แม่เท่าไหร่เท่าไหร่ อยากจะรู้จริงเชียวว่าเกมนี้เท่าไหร่เอาเป็นว่าใครส่งใจนะแอคมาเลยลิงก์ใต้ล่างนะว่าใส่ไว้ทุกวางทุกคลิปแล้วก็ผังไปผังมากดไลค์กดแชร์ให้อัวรวยละกลางอยากจะรู้ว่าเกมไหนมังน่าเล่นก็ติดตามช่องอัวไว้ละกลางไปกันต่อละกันเมื่อกี้ได้318 บาท มังมาแล้วถ้ามังเป็นลูกกลมๆนี่ก็แสดงว่าจะเข้าโบนัสของมังมังมาแค่ตัวเดียวมังมาทำไมมังมาใครมามังมาแล้ว Mega Wing Mega Big Wing ตกลงมังจะ mega หรือมังจะ big wing วะมังผสมกลางเลยเป็น mega big wing ไม่รู้ว่าตอนนี้รอบนี้ combo มาจะได้เท่าไหร่ ลองดูกันก่อนละกัน290โอ้ครึ่งแบบรวดเร็วเลยรวดเร็วทางใจเป็น 5G ไปเลย600 700 800ไปแล้ว900โอ้1,000 1,000 1,000 1,001 1,200รอให้เงินมังหมกละกลาง ให้เงินมันครึ่งมันหมกอะไรวะ2,000 2,200 2,300 2,400 2,500 2,592 บาทนะเกมนี้ ยังพอได้อยู่เนี่ยมังก็ กกอยู่ไปก่อน พอแล้วนะเกมนี้ใครสนใจก็ไปหาเล่นกันเอาหรือแอคมาลิงก์ใต้ลังได้เลยว่าฝากไว้หน่อยละกลางนะ หรืออย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ